อ่าครับอ่า มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่ครับ เอาเป็นตัวใดเนาะอ่าเคยใส่ตัวใดบ่ครับ
โอ้เอามาให้เราเปลี่ยน อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
ได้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 
ครับ
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับผมอีกเช่นเคยวันนี้ลูกค้า ฟอร์ด สองจุดสอง นะครับผมมาเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมลูกค้าเลือกลูกค้าเอาน้ำมันเครื่องมาเองนะครับผมมาเป็นของโมตุนนะครับผมแล้วก็ใช้กรอง น้ำมันเครื่องเป็นของทางร้านเรานะครับผมกรองน้ำมันเครื่องทางร้านเราก็เป็นกรองแท้นะครับผมแท้ฟอร์ดนะครับผมโอเคครับตอนนี้ ช่างเราก็กำลังทำการเอาน้ำมันเครื่องออกอยู่นะครับผม โอเคครับ
ครับผมตอนนี้ก็กำลังทำการดูดน้ำมันเก่าออกให้หมดนะครับอ่าทางร้านเราก็จะใช้เป็นเหล็กดูดใต้ท้องอ่างนะครับเพื่อที่จะดูดน้ำมันเก่าออกให้ได้มากที่สุดนะครับผมครับผมก็จะเป็น ในการเช็คลมยางเป็นบริการของร้านเรานะครับ เช็คให้ฟรีนะครับผมบ่มี ค่าบริการใดๆนะครับ จะจะเช็คให้ครบทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ครับผมก็หลังจาก ปล่อยน้ำมันเครื่องก็ออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ขันน็อตใต้ท้องอ่างไปเรียบร้อยนะครับก่อนจะทำการมาร์กไว้นะครับ กันลืมนะครับ อ่ามันก็เป็นการเช็คงานไปในตัวนะครับโอเคครับผมอ่ะตอนนี้ช่างเราก็กำลังทำการเช็คกล่องโซล่านะครับ
ยาไทยครับ
อ่านะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนในการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องลูกค้าถือมานะครับ เป็นโมตุนนะครับผม ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเติมเสร็จแล้วนะครับ มาวัดน้ำมันเครื่องกัน มาอยู่ค่าที่มาตรฐานหรือเปล่าเช็ค
ดึงคอเอาอีก กองโซล่า
ตัวเก่าบ่ครับ
เอา
ตัวตัวมากับรถมัน
แม่นับมวยกับรถเลย
เปรียบเทียบ
เฮ้ย เปลี่ยนผมยันว่าทันอยู่ ตาอะไรนะอย่าปิดก่อน ไปอยู่นี่บ่มีตัวนี้แมน
ใส่ตัวเก่าได้
ได้ครับได้ใส่ตัวเก่าก่อนก็ได้ เราจะเปลี่ยนอยู่แต่
นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในการขั้นตอนในการตรวจเช็คนะครับว่าตัวนี้ก็จะเป็นระดับน้ำนะครับ ระดับหม้อน้ำนะครับ เป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับอ่าอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวตัวนี้กรองอากาศนะครับจะทั้งร้านสีทำการเป่าให้นะครับ ผมทำความสะอาดให้อ่ะไปสร้างงัด แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผิดปกตินะครับ ก็คือ น้ำมันเบรกนะครับอ่าก็ทางร้านมีเครื่องตรวจให้นะครับก็เครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับ ผมก็ บ่ผ่านนะครับค่ามันสูงเดียวนะครับผมอ่าอาจสิเบิดอายุในการใช้งานมันก็อาจสิเป็นได้นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวลงในใบนะครับแจ้งซ่อมให้ลูกค้านะครับลูกค้าที่ให้ลูกค้าพิจารณาว่าที่เปลี่ยนบ่หรือบ่เปลี่ยนนะครับให้ลูกค้าพิจารณาเอาเองนะครับหรือว่างบบ่ทันถึงก็จังเขามาเปลี่ยนก็ได้ตอนนี้บ่ว่ากันนะครับทางร้านมีหน้าที่เช็คนะครับโอเคนะครับผม
อ่าหลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จเดี๋ยวเรามาวัดระดับน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับผม อ่าน้ำมันเครื่องอยู่ที่ขีดที่สองนะครับผมอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ทำการเช็ครถอีกครั้งหนึ่งส่งงานลูกค้ากันเลยนะครับผม อ่าก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมทางร้านมีให้เลือกหลายแบบนะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับผมนัดอะไหล่ซิ่งหรือเบอร์โทรนะครับผมศูนย์เก้าห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ